มัน
มีสักกี่กลุ่มครับในนี้
เอ่อน่าจะห้าหกกลุ่มค่ะจำไม่ได้ค่ะแต่ดีคือเด็กๆทุกคนอินมากคือจริงๆทำเวิร์กช็อปเนี่ยเขาไม่ได้คะแนนไม่ได้อะไรทั้งสิ้นแต่คือเขาทำได้เพราะเออมันสนุกและอยากทำ
หลายกลุ่มเหมือนกันนะห้าหกกลุ่มนะฮะ อืม ผมว่าส่วนหนึ่งคือเขาเห็น เรื่องแบบนี้อยู่รอบๆตัวแล้วยังไม่ได้หยิบขึ้นมา
ค่ะ คือเราไม่เคยโดนไล่ที่อ่ะ
อืม
จนวันหนึ่งเออถ้าเราโดนไล่ที่มันจะมี
อืม
solution อื่นๆอีกไหมเป็นเป็นคำถามปลายเปิดอย่างเงี้ยค่ะ
เออโดนไล่ที่ <laughs> โดนไล่ที่เออก็ยังไม่รู้นะ
จริงๆแค่คิดว่าเราบางทีเรา
เออโดนไล่ที่เขาก็ให้เงินเรามา
เราวาดสีเราขีดเส้นเส้นเดียวอย่างเงี้ยค่ะมันกระทบคนเยอะมาก
อ่า อืม ฮะ อืม
อืมแค่เหมือนเรา sensitive ขึ้น
แค่อ่ะเอาสมมติอ่ะทางด่วนตัดผ่านแบบเนี้ยเราขีดเส้นนี้ขึ้นมาอืม
ใช่ ง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมันโดนคนเท่านั้นเองเราไม่ได้เราไม่ได้ อันนี้ตอนนั้นเชิญลุงอาจารย์พีทนะคะแล้วก็ลุงดำเป็นแกนนำคนไร้บ้าน
อืม ครับ อืม
ค่ะมาคุยแล้วก็ชวนัทลวนเซ้งด้วยเป็นสถาปนิกชุมชนคนสำคัญอีกคนนึง
อืม
อันนี้เป็นวันแรกเลยเอามาคุยก่อนใช่
เอามาคุยก่อนเอามาคุยก่อน คุยให้เด็กอินก่อนว่ามันเป็นยังไงอืม
อินก่อน ใช่ให้เห็นหลายๆมิติเห็นมิติการเมืองแล้วก็ให้เห็นอย่างลุงดำซึ่งเขาแบบเป็นคนไร้บ้านจริงๆแต่ว่าเขา
อืม ครับ อืม
เขามี management skill อ่ะเขาสามารถนั่งพูดนู่นพูดนี่คือให้เด็กแบบเฮ้ยนี่คนไร้บ้านเหรอเนี่ย
เลยฮะ แล้วแล้วเขามีบ้านจริงไหม
อะไร เขาก็เป็น <laughs> ก็มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะอยู่ร่วมกัน
เขา <laughs> ก็มีนิดหน่อย <laughs> มีแล้วใช่ไหม เออนะฮะ
อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ
แล้วพอวันนี้คือได้ลองมา ลองเหมือนกับ sample ดูกระบวนการที่เขาทำจริงๆแล้วมันก็เออเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะ มันฝึกหลาย ๆ อย่างเลย อย่างเช่นว่าเราจะจัดยังไงในชุมชนเราเราจัดยังไงในชุมชนคาบใหญ่
อย่างทางด่วนที่ครูหน่อง
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเราจะมีวิธีการแก้ยังไงอย่างเช่น
ใส่เข้าไปในการแกล้งเด็กเนี่ย เด็กเขามีการ
จะโหวตไหมหรือส่งตัวแทนเข้า
หาทางออกยังไง ที่
สุดท้าย
มาไหมทำ
เด่นๆบ้าง
เขาก
ยังไงให้มัน
อืมเขาเขายัง
ระ
็
ไงฮะ
บบมากที่สุด
เขาก็จัดผังใหม่ค่ะจัดแปลงใหม่เอ่อ
อืม ไม่หนีไปใช่ไหม
ไม่หนีไปค่ะทุกคนยังอยู่ที่เดิมได้
อ่า
เขายอมขยับแปลงให้เล็กลงแล้วมีบ้านที่เป็นมาตรฐานบ้านจะเล็กลงกว่ากว่าบ้านในฝันของเขาแหละ
อืมอืม อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการขอใช้พื้นที่ใต้ทางด่วนเป็นสวนสาธารณะเป็นสนามเด็กเล่น
ครับ
ค่ะซึ่งจริงๆเราก็เห็นคนพยายามใช้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ใช้แบบไม่เป็นทางการเป็นที่เตะบอลอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าบาง บางที่ แถวบ้านผมก็มีใต้ทางด่วน บางทีก็เป็นค่ายมวยแต่เป็นเป็นสนามบอลเล็กๆแต่ใต้ทางด่วนบางบางทางมันก็อันตราย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็ต้องดู
เพราะว่ามันมันมัน cross
ค่ะ
cross ด้วยรถทั้งสองข้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณแบบนี้นะฮะก็ก็ถือว่าเป็นการจุดประกายให้กับ
ใช่ค่ะค่ะ
คนเด็กๆนะ
เด็กๆค่ะ
ที่คิดแล้วก็ต่อยอดไปนะครับอีกโครงการหนึ่งไม่ได้อยู่ในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปอยู่ที่ปักใต้
อยู่ปักใต้ค่ะเป็นนั้นได้
อันนั้นเป็นอะไรเอ่ย
ตอนนั้นได้ทุนวิจัยจากที่จากที่คณะนะคะน้องเป็นหนึ่งในทีมวิจัยนะคะหัวหน้าโครงการคือคณบดีอาจารย์ชัยสิทธิ์นะคะ
ครับ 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 ครับ
ได้ทุนวิจัยจากการเคหะแห่งชาติทำแผนพัฒนาที่อยู่อาศัยสตูลกับพัทลุงนะคะแต่ที่เอามาให้ดูนี่คือเป็นที่พัทลุงเพราะว่าสนุกดีก็คือ
อืม ครับ ฮะ
ในส่วนหนึ่งของวิจัยเนี่ยการเคหะเขาไม่อยากให้เป็นแค่วิจัยเป็นข้อมูลอย่างเดียวอยากให้ลงไปทำอะไรบางอย่างกับชุมชนด้วย
อืม
ค่ะตอนนั้นก็เลย พัทลุงเนี่ยจะมีชุมชนเก่าอันหนึ่งชื่อว่าชุมชนลำปำ
ลำปำ
ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเขาจะมีโรงพระอันหนึ่งเป็นโรงพระหมายความว่าเป็นศาลาแล้วก็มีพระอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็ใต้ถุนเนี่ยจะเป็นแคร่
อือฮึ อือฮึ
ง่ายๆ
ครับ
แล้วก็มีทีวีอันหนึ่ง
อันเดียว
แล้วเราก็ดูเอ๊ะทีวีนี้มีไว้ทำไมปรากฏว่าชุมชนลำปางเนี่ยเป็นชุมชนที่มีผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ค่อนข้างมากนะคะ
<laughs> เออ ครับ
ก็ทีวีเนี่ยเอาไว้ดูลิเกของคุณยายคุณยายก็จะมาดูพระเอกลิเกนางเอกลิเก
อืมอืม มีช่องลิเกด้วยเหรอในนั้น
เขามีมีค่ะ
ทีเป็นทีวีชุมชนเหรอฮะ
ทีวีเคเบิลอะไรเนี่ยค่ะจะเห็นภาพเลยค่ะว่า
อ่าอ่ามาดูมาดูภาพนิดหนึ่งจะได้แล้วก็
เนี่ยค่ะคุณยายเขาก็จะมาดูลิเกด้วยกันเป็นสาวๆนะคะน่ารักน่ารักส่วนคุณคุณตาเนี่ยก็จะมาดูมวยด้วยกันคือเหมือนเป็นมันเป็นพื้นที่สังสรรค์อย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าศูนย์ชุมชนแบบไม่เป็นทางการ
เออ อาจารย์หน่องเล่าให้ฟังอืมฮะ ครับ อ่ะอย่างนี้ใช่ไหม
ซึ่ง
ที่เป็นใต้ถุนบ้านธรรมดาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอ๊ะเราเราเข้าไปพูดคุยว่าจริงๆแล้วถ้าจะมีศูนย์ชุมชนเนี่ยเขาอยากได้แบบไหนเขาก็พูดเลยว่าเขาไม่เอาแบบเป็นศูนย์ชุมชนแบบเป็นผนังคอนกรีตนะแล้วก็มีเก้าอี้พลาสติกสีขาวเรียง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 อย่างนี้เขาไม่เอาเขาบอกทำไม
อืม เออที่เป็นตึก <laughs> คืออย่างนั้นนะเหมือนศาลากลางเวลาประชุมกันอะไรแบบนั้นน่ะ
ใช่ คุณตาคุณยายบอกทำไมไม่ทำที่เดิมนี่แหละแค่ปรับปรุงเอาแบบเอาไม้ที่มันผุพัง
ฮะ อ่า
ทำใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
ไอ้นี่บ้านเก่าบ้านใหม่เขาครับเนี่ย
อันนี้เป็นศาลาโรงพระเนี่ยค่ะที่ว่าเป็นเก่าค่ะ
เออ อ๋อ ฮะ
แล้วก็ทรุดโทรมไปตามเวลาเราก็เลยเอ้ยเราก็เลยทำเป็นภาพสามมิติขึ้นมาว่าถ้าเราปรับปรุงตามคำแนะนำจะเห็นว่านี่คือเรามีเวิร์กช็อปกับคุณตาคุณยายก่อนนะคะว่าอยากได้แบบไหนจะพบว่าชาวบ้านไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยไม่ได้แบบ
อืมอืมอืม เลยฮะคุยกันก่อนแล้วอืม อืม
ไม่ได้อยากได้อาคารแบบ
ที่หรูหราดูทันสมัยด
อู้ฟู่ ใชู่ เขาบอกตรงนี้เย็นดีแล้วก็อยู่ริมน้ำด้วยอยากทำท่าน้ำแล้วก็ไปได้ไปลอยกระทงได้ด้วยจะได้แบบเอาเรือมาก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะเรื่องจริงเรื่องจริง นะ อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยทำเป็นแบบเสนอไปแล้วก็รายงานเราก็แนบไปกับแผนของเทศบาลนะคะแต่ทีนี้พอเขาเปลี่ยนนายกเทศอะไรมันก็เลยแผนก็เลยยังแบบค้างอยู่ในชั้นอยู่ <laughs> ก็ยังเสียดายอยู่ว่า
อืม แล้วนะ นี่แหละเมืองไทยเป็นอย่างนี้แหละฮะ
เสียดายมากค่ะเพราะว่าจริงๆสนุก
เอ๊ะถ้าเปลี่ยนนายกแล้วมันไม่เปลี่ยนแผนก็ดีนะ
นั่นสิคะ
เออเนี่ยฮะเป็นโรงพระชุมชน
เสียดายเหมือนกัน ค่ะ
เขาเรียกชุมชนลำอะไรนะฮะ
ลำปำค่ะ
ลำปำนะครับพัทลุง
ค่ะ พัทลุง
อันนี้ยกทีมกันไปไหม
ยกทีมกันไปก็เป็นทีมที่คณะที่สถาปัตย์ศิลปากรค่ะมีอาจารย์ชัยสิทธิ์มีน้องบัวมีหลายๆคนนะนะคะ
อืม อ่า เข้าไป
เข้าไปทำค่ะ
ก็ไปอยู่ฝังอยู่ในนั้นเลย
ไม่ถึงกับฝังอะค่ะก็ไปไปมามาแบบถี่มากค่ะเพราะว่าเราก็ต้องกลับมาสอนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
สัก สักระยะหนึ่ง อ๋อครับ อืมอืมอืม
คืออย่างที่ว่าบทบาทพอเราเป็นอาจารย์ประจำเนี่ยมันก็ถ้ามันไม่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าอะไรคะใช้วิจัยเนี่ยให้มันเป็นวิจัยที่มันมีภาคปฏิบัติ
ครับ อืม ครับ
ที่มันพอจะได้ทำอะไรที่มันจริงๆมากกว่าเป็นแค่ตัวหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ แสดงว่าความถนัดของอาจารย์หน่องนี่คือเกี่ยวกับงานวิจัย
เอ่อเป็นวิจัยเชิงปฏิบัติการนะคะเป็นพวก
อ่า
action planning เป็นแบบลงไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็ทำเวิร์กช็อป
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้ามีทีมทำจริงๆได้ทำได้ไหม
มีทีมทำทำเลยใช่ไหมคะ
เออสมมติเออลำปำเนี่ย
อุ๊ยทำได้สิคะ
ทำได้เลยนะ
หากมีสปอนเซอร์ท่านใด
นะอย่าหาทำเลยนะเดี๋ยวจัดให้
ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ
นะฮะ เอออะไรแบบเนี้ยทำขึ้นมาเป็นสักอันหนึ่งอืม
ชาวบ้านก็โทรมาถามว่าจานน้องนี่ไม่ได้ทำเลยอะไรอย่างงี้ค่ะ
เราก็รู้สึกหงุดหงิดนะ
เราก็หงุดหงิด
หงุดหงิดถึงไปคุยกับชาวบ้านซะดิบดีแล้วทำไมสถาปัตย์ชุมชนของของป้าป้าลุงลุง
ใช่ ไม่ได้ทำสักที
ไม่ได้เกิดสักทีนะดูเนี่ยแบบเบิกก็เขียนเลยอืม
ใช่ มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะตอนนั้นก็เชิญท่านรองนายกเทศอะไรมาคุยแบบ
นะครับ
คุยกันดิบดีแต่เงี้ยแหละค่ะพอการเมืองท้องถิ่นเปลี่ยนทิศมันก็
อ่าอืม นิดเดียว
ช้าชะลออะไรไปตามปกติ
เออ ผมว่าโครงการสองล้านล้านนี่เอามาทำตรงนี้ได้เยอะเลยนะ <laughs> เอามาทำให้ชาวบ้านเขาอยู่เนี่ยมีความสุข
ขอเจียดมานิดนึง
เออไม่ต้องไปรถไฟความเร็วสูง หัวจรวดชินคันเซ็นอะไรพวกนั้นไม่ต้องนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างที่น่ารักมากสำหรับ อันนี้ที่พัทลุงใช่ไหม
พัทลุงค่ะ
จริงๆเราตั้งใจไปทั่วประเทศไหม ก็มีมันมี
อ๋อจริงๆการเคหะเขาให้ทุนวิจัยไปทั่วทั่ว
อืม อ๋อนี่เป็นของการการเคหะเป็นทุนการเคหะแห่งชาตินะครับ
ค่ะเป็นทุนกันค่ะทีนี้ทุนการเคหะเขาก็จะจบตรงช่วงที่เป็นวิจัยแล้วก็สนับสนุนการกระบวนการ
อ่า อ่า
ซึ่งเขามองว่าจริงๆมันเป็นบทบาทของท้องถิ่นแหละที่ต้องเอาแบบเนี่ยไปทำถ้าเขาเห็นว่ามันสำคัญใช่ไหมคะ
อืม อืม นะฮะ
ถ้าเขาไม่เห็นมันก็จะวางอยู่บนเชลฟ์อยู่เรื่อย
อ่า แสดงว่าไอ้โรงพระนี่ก็ยังเป็น
ๆยังเป็นโรงพระ
ก็ยังนั่งดูทีวีลิเกอยู่
ยังนั่งดูทีวีลิเกอยู่ยังยังค่ะ
นะฮะ อ่ะขอ
ก็ต้องรอต่อไป
อวยอวยพรให้สักโครงการหนึ่งจุติก่อนนะครับอ่ะไปเร็วๆอีกอันหนึ่งคือ
ค่ะ
Design Hero ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นทำกับ อาร์ต โฟร์ ดี แล้วก็สสสใช่ไหมครับ
ค่ะ สสสค่ะ
อ่ะไปดูไปดูงานกันสักนิดหนึ่งครับ
อันนี้เป็นอันนี้สนุกมากค่ะคือเราเล่นบทบาทผู้สนับสนุนอย่างแท้จริงแล้วค่ะ
อ่า ครับ ครับผม
เราเปิด proposal ว่าให้คนเนี่ยส่ง proposal เข้ามาว่าจะพัฒนาปรับปรุงชุมชนของคุณเนี่ย
อืม
ทำยังไงได้บ้าง ก็จะมีคนส่งเข้ามาเยอะมากแบบเกือบร้อยอะค่ะ
หมายถึงเอาชุมชนที่ตัวที่เขาอยู่เอง
ทั้งจริงๆเราก็ตั้งใจให้ชุมชนส่งมาแต่สุดท้ายชุมชนส่งมาแค่
แค่อันเดียว
อันเดียว <laughs> แล้วเข้ารอบด้วยนะคะเพราะเก่งมาก
<laughs> เหรอฮะเหรอฮะ
แล้วก็แต่ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นชุมชนที่บางลำพู
อ่านี่เราตั้งขึ้นมาอืม
คือเขาให้เขาส่ง proposal มาแล้วก็ให้เขามา
ฮะ
training กับเรา สามสี่ วันให้รู้กระบวนการอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ให้ทุนหมื่นบาทไป develop proposal แล้วก็คัดเลือกคนชนะได้
อ่า
หนึ่งแสน บาทไปทำจริงอันนี้ได้ทำจริงแหละเพราะว่า
ครับ ได้ทำจริงนะฮะ
ในโครงการมีการให้เงิน หนึ่งแสน บาทในการ อันนี้เป็นชุมชนที่บางลำพูค่ะ
สร้าง
เก่งมากชุมชนมัสยิดจักรพงศ์เด็กๆทำกันเองทำแผนที่ชุมชนพื้นที่แผนที่เด็กเดิน
อืม เด็กเดินอืม
เพราะว่าบางทีแผนที่นักท่องเที่ยวกับแผนที่ที่ชุมชน
เดินให้คนละที่กัน
เห็นเนี่ยคนละที่กันเขาให้ความสำคัญไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะคะก็มีเด็กที่ผังเมืองจุฬาค่ะ
อืม ครับครับ
ก็ได้เข้ามาในโครงการเยอะมาก
อืม
แล้วก็เก่งๆทุกคนเลยค่ะ
อ่าอันนี้คล้ายๆงูตกถังนะ
<laughs> เด็กน้อยอะไรก็มาเย็บมามาปักกันได้ค่ะ
<laughs> เวลาเดิน นะ
แล้วก็คนชนะก็เป็นเด็กรู้สึกจะชั้นปีที่สองหรือสามเองค่ะ ของผังเมืองจุฬาเก่งมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
คือเด็กลงไปทำจริงจัดกระบวนการอะไรกันจัด organize เองเก่งมาก
ครับ
อันนี้ก็เอาขยะมาทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม คือเท่าที่เห็นเนี่ยผมว่า งานที่ทำเนี่ยมันมันแตกลายแล้วก็มัน มัน มันพลิกแพลงอะไรออกไปได้เยอะมากอาจารย์หน่องนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมสำหรับงานสถาปนิกชุมชนนะครับ
ค่ะ
เวลาเราน้อยครับอาจารย์หน่องก็คืออยากจะให้ ฝากไว้นิดนึงสำหรับงานเนี้ยอาจารย์หน่องมีอะไรจะฝากให้กับพวกเราที่ชมรายการอยู่
ก็อยากจะฝากว่าจริงๆงานสถาปัตยกรรมชุมชนเป็นเรื่องสนุกนะคะ
อืม
มันไม่ได้เป็นเรื่องแบบว่าโอ๊ยเศร้าสร้อยไปช่วยเหลือคนอะไร
อืม คนยากจนเขาไม่ได้ประสบอุทกภัยอะไรแบบนั้นใช่ไหม
คนยากจนไปตีกระบังอะไร <laughs> มันไม่เศร้าค่ะจริงๆแล้วมันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในเชิงสถาปัตยกรรมในการออกแบบเนี่ยเข้าไปเป็นเครื่องมือหนึ่งในการกระตุ้นให้คนมีปฏิสัมพันธ์กัน
อืม ครับ
และอย่าไปมองว่าชุมชนต้องรายได้น้อยเท่านั้นจริงๆอย่างที่บอกชนชั้นกลางก็ว้าเหวเนาะ
อืมอืม อืม ครับ
เออจะชนชั้นไหนมันก็ต้องการความเป็นชุมชนในแต่ละมิติที่ไม่เหมือนกันทั้งนั้นนะคะ
ครับ ถามอีกข้อนึงที่สำคัญมาก การไปเปลี่ยนชุมชนที่เขาอยู่อยู่แล้วเนี่ยมันยากไหม
อ่ายากค่ะจริงๆเราทำไม่ได้เราต้องค่ะ
หมายถึงว่าเขา อืมเขาเขาอยู่ของเขาเฮ้ย
เรา เอาอย่างเงี้ยแหละ
ฉันไม่เปลี่ยนนะเออ
เออเพราะฉะนั้นนี่มันถึงสนุกนะคะเราต้องดีไซน์กระบวนการที่เราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้แต่เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนเอง
อืม มันตรงเนี้ยอืม ครับ อยากเปลี่ยน
อยากเปลี่ยนเอง
แล้วรู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันดี
ใช่
มันจะทำให้เขา เขามีอะไรที่ดีขึ้น
ใช่ซึ่งเขาต้องเห็นภาพไงคะว่าเปลี่ยนแล้ว
อืม
ทำแล้วมันดีจะทำเป็นภาพให้เห็นซึ่งสถาปนิกเนี่ยเก่งมากในการทำของนามธรรมให้กลายเป็นรูปธรรม
ทำแล้วมัน อ่า พวกเราเซียนตรงนี้
พวกเราเซียนมากทำแป๊บเดียวใช
เรื่องของการ present นะครับอื่มแล้วก็ให้เขาเห็นภาพ
ใช่ค่ะ
ครับนี่เป็นจุดสำคัญมากนะครับในการที่จะไล่เลียงให้กับ ผู้คนที่อยู่ในชุมชน แล้วอยากจะเปลี่ยนแปลง งานสถาปัตย์แต่ว่าก็ยังยังอิงอยู่กับวิถีชีวิตของเขา
ค่ะ
อยู่นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์หน่องมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้เกียรติกับเรานะครับงานสถาปนิกชุมชนนะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับนี่เฟอร์นิเจอร์สวยๆที่เรานั่งอยู่นะครับฮาวายไทยเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วกลับมาพบกับสนทนาสถาปัตย์ได้ใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับวันนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ